ถือว่าเขาน่าจะขยับขยายอะไร
ทำเป็น ใช่ ทำเป็น สวนเศรษฐกิจ กังหันลม ฮะฝั่งนู้นน่ะเหรอ
เขาเสียปุ๊บเรา
<laughs> วิว ปลูกผัก แต่เขาปลูกทุกอย่างจริงๆนะขิงข่า
ถ้าเป็นที่นี่ก็จะปลูกทุกอย่าง
เนี่ยมะเขือ
ปลูกทุกอย่างที่เรา
มันเผานะเนี่ยนี่มันเผา
อ๋อ
เคสของเขาอะ
<laughs> นี่เขาทำทางเดิน
ยู ยูริกยิ่งเยอะอีกนะ คิวนั้นตื่นมาตี 3
อันนี้ที่เกาะเกร็ดนะครับผู้ชมโอ้โห
กระทบลกเป็นยังไง
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
เนี่ย
อืมปลาที่ลูกๆเนี้ยเหรอ
กระทกลกปลา
กินได้
ปอกๆเนี่ย
เหมือนสับปะรดอ่ะสับปะรดป่าแหละ
ไอ้เนี้ยเหรอนี่เหรอ
กลิ่นมันแปลกๆนะ
ไม่อร่อยด
ที่ใบอย่างเงี้ยเหรอี
คุยว่ากลิ่นมันแปลกๆอะเมื่อก่อนที่บ้านไปเยอะที่เป็นห่อๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
มากิน ใช่ใช่ใช่เนี่ย
แฉกๆ อันนี้เพี้ยกินแล้ว
โอ้โหบ้านนู้นเงียบกว่านี้อีก
นี่คือ
ด้วย
เยอะ
มาก
ทำถนนเดินกว้างนะ มีมะม่วง
เพิ่งทำ
มะละกอดกดีแท้นะ
อืม
เออนี่ไง
อันนี้เขาทำเองหรือ
เหมือนเราเคยปั่นจักรยานมา
เขาต้องลงทุนทำนะ
เนี่ย
เหรอ ไม่แต่มันไปเชื่อมทาง
พอปั่นมาแล้วรู้สึกว่ามัน
พี่ตู่แต่มันเหมือนมันเชื่อมทาง
ไม่กล้าไปสุด เนี่ยเชื่อมทางหลัก
หลัก ไม่ได้นะเอาให้ไม่ได้ เอาให้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะเอาให้ไม่ได้
ห้ามอยากได้นะดูได้นะ
อยาก
แสดงว่าที่เขาเนี่ยเนาะแล้วเขาก็ทำมาเชื่อมเนี่ยมีประตู
หรือว่าอบตมาทำให้เขาอ่ะ
นี่ไงถนนที่
อันเนี้ยมันเป็นของหลักแต่อันนี้เขาเชื่อมออกมาเปล่าเพราะเขาล็อก
ปั่นจักรยานมาได้ ใช่
อ๋อนี่เขาต้องทำเองนะฉันว่า
เนี่ยของปุ๋ยว่าเขาทำเองถ้าเขาล็อกถ้าเขาล็อกอะ
ทำเอง
ปุ๋ยว่าเขาทำ
นี่คงเป็นที่เขาแหละ นี่ไง
ปุ๋ยว่าอีกหน่อยเขาน่าจะขยายทำอะไรสักอย่างอะเขาถึงได้ทำมัน
รั้วเขานี่
ใช่ไหมไม่น่าแค่ขายข้าวกับกาแฟแค่นี้ไหม
ก็ทำป้ายว่าข้างใน มีคาเฟ่เข้ามา
อืมปุ๋ยว่าอันนี้ทำเองเพราะว่าเขา
เพราะนี่มันเป็นบริเวณบ้านเขานี่
ใช่ที่เขาหมดเลย
อันเนี้ยน่าจะเป็น ของหลวง
เดี๋ยว พี่